แต่ความเป็นจริงอะ หลักฐานมันมีมากกว่านั้น
อืม
นะคะมันมีมากกว่านั้นเยอะ
อืม
ครับ
และยิ่งวันเกิดเหตุอะชัดเจนทุกอย่าง เจ้าหน้าที่เขาแถลงข่าวไปเนาะ
ครับ
อย่างนั้นเลยเขาอะอาจจะพูดเซฟไปด้วยซ้ำแต่ความเป็นจริงอะ
ครับ
หลักฐานมันมีมากกว่านั้น
อืม
นะคะมันมีมากกว่านั้นเยอะ
ครับ
อืม
และยิ่งวันเกิดเหตุอะชัดเจนทุกอย่าง
ครับ
ทุกถ้อยคำ
อืม
นะคะมันมีอีกเยอะที่จะต้องให้กับเจ้าหน้าที่นะคะแค่นี้
ทางฝั่งนู้นเขาก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเขาก็มีหลักฐานอะไรต่างๆเหมือนกันนะว่าเขาไม่ได้เรียกรับเงินหรือว่าเรียกรับผลประโยชน์อะไรต่างๆจากทางอธิบดีเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้มันก็เรื่องของเขาเนาะ
ครับ
อันนี้มันก็เรื่องของเรา พี่ไปดูตามสื่อแล้วก็ไปตรวจสอบดูนะคะ
อืม
อืม
โครงการต่างๆอ่ะ มันเกิดขึ้นจริงไหม
ครับ
อืม
ค่ะ
ทำไมอยู่ๆทางท่านสสลากับจอจานถึงต้องมาเรียกรับเงินจากเราเนี่ยมันมีปมมีเหตุอะไรถึงต้องมาเรียกรับเงิน
ต้องไปถามเขา
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้ต้องไปถามเขาเพราะเราไม่ใช่เขาเนาะ
อืม
แต่เราพร้อมให้ตรวจสอบทุกอย่าง
หนูเอาบัญชี20กว่าเล่มมาให้ที่นี่ตรวจสอบค่ะ
ครับ
อืม
แล้วบอกว่าตรวจให้หนูหน่อย
อ๋อ
อืม
ครับ
บัญชีหนูผิดอะไรไหม
อืมดีอะ
อืม
แล้วก็เอาหลักฐานที่มีทั้งหมดเนี่ย ช่วยหนูหน่อยว่าหนูจะทำอะไรได้บ้าง